วันนี้เรามาทำข้าวเม่าพอกกันนะคะ อาหารขึ้นชื่อ ขนมขึ้นชื่อของภาคเหนือนะคะ โบราณเลยจะแปรรูปจากกล้วยไข่มาเป็นข้าวเม่าพอกนะคะ ลักษณะคือจะมีลูกกล้วยอยู่ข้างล่างนี่3ลูกนะคะ และมีฝอยเขาโรยหน้าข้างบนเป็นเรียกว่าข้าวเม่าพอกนะคะ เรามีอัตราส่วนอะไรบ้าง เรามาดูกันเลย เราเตรียมกล้วยไข่มา40ลูกนะคะ กล้วยไข่แบบนี้นะ กล้วยไข่แบบนี้นะคะ ลูกเล็กๆนะ ไม่ลูกใหญ่ ถ้าลูกใหญ่เวลาเราห่อแล้ว ลูกจะใหญ่ เวลาทอดแล้วจะเทอะทะนะคะ เตรียมกล้วยไข่ลูกเล็กนะคะ ลักษณะนี้ค่อนข้างงอมนะ ข้าวเม่าครึ่งกิโลนะคะ น้ำมะพร้าวขูดขาวแบบนี้นะคะไม่เอาเปลือกดำๆนะ ครึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลปี๊บ4ขีด น้ำตาลทราย4ขีด น้ำถ้วย1ถ้วยตวงนะคะ เราไปเคี่ยวส่วนผสมเนี้ยให้เป็น เริ่มแรกเลย เราเคี่ยวน้ำตาลให้เป็นยางมะตูม แล้วนวด2ตัวนี้เข้ากันนะคะ แล้วลงไปกวนให้เหนียว ลงไปกวนให้แห้งให้เหนียวเลยนะคะ แล้วมาดูส่วนแป้งชุบนะคะ แป้งชุบตัวลูกกล้วยนะ แป้งข้าวเจ้า5ขีด แป้งอเนกประสงค์2ช้อนโต๊ะนะคะ กะทิสด2ถ้วยตวงนะคะ นะคะ แล้วมาดู แป้งสำหรับทำหน้านะคะโรยหน้าเป็นฝอยๆแป้งข้าวเจ้าครึ่งกิโลนะคะ แป้งมัน2ช้อนโต๊ะนะคะ ไข่ไก่2ฟองนะคะ เกลือครึ่งช้อนชากะทิ2ถ้วยตวงเรานวดทุกอย่างเข้าด้วยกัน นะคะ แล้วเรานำไปทอดมีคำว่าวิธีการทอดอีกนะคะ เราไปดูกันเลย อันดับแรกเรานวดข้าวเม่ากับ มะพร้าวให้เหนียวเลยนะคะ เราได้ข้าวเม่ามาทีแรกเราล้างน้ำ2น้ำ3น้ำเลยนะ แล้วก็แช่น้ำไว้นะคะเราใช้กระชอนกรองให้สะเด็ดน้ำนะ แล้วเรานำมานวดให้เหนียวก่อนนะคะ แล้วช่วงรอเรานวดเนี่ย เราไปเคี่ยวน้ำตาลที่เราเตรียมไว้กับน้ำนี่ให้เป็นยางมะตูมนะ แล้วเราเอา2ตัวนี้ไปกวนให้เหนียวนะคะ ไปกวนให้เหนียวเลย แล้วเราไปกวนกัน อันดับแรกเลยนะคะ เรากวน เราเคี่ยวน้ำตาลเป็นยางมะตูมนะคะ แล้วเอาข้าวเม่ากับมะพร้าวที่เรานวดไว้ลงมากวนนะคะ กวนให้แห้งเหนียวเลยนะคะ เราถึงแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะ เราถึงจะไปห่อลูกกล้วยของเราได้นะคะ เรากวนไปเรื่อยๆนะคะ กวนไปเรื่อยๆเนี่ย อีกสักพักหนึ่งถึงจะใช้ได้นะคะ อีกสักพักหนึ่งถึงจะใช้ได้นะคะ เรากวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราทำส่วนผสมตัวแป้งที่สำหรับชุบกล้วยทอดนะคะ เราจะได้ ผสมแป้งแล้วค่อยๆนวดใส่กะทิ เราจะได้แป้งแบบนี้มาเลยนะคะ แล้วตัว ตัวที่จะเป็นฝอยโรยหน้าเราจะได้แป้งลักษณะนี้มาเลยนะคะเราผสมรวมกันนวดค่อยๆเติมกะทิเราเนี่ยไม่ เหลวเกินและไม่ข้นเกินและไม่ข้นเกินลักษณะนี้นะ แล้วตัว ชุบทอด ก็จะเข้มข้นกว่า ตัวหน้านิดนึงนะคะจะได้ลักษณะนี้นะ เรามาปั้นกล้วยกันเลยนะคะปั้นกล้วย จากที่เรา กวนนะคะจากที่เรากวน ข้าวเม่าของเรามาแล้วนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะเหนียวหนืด ปั้นได้แบบนี้นะคะปั้นได้แบบนี้เลยหวาน หวานหอมนะคะ เพราะว่า ข้าวเม่าพอกของเราเนี่ยจะหวานนำนะ ไม่มีรสอะไรมาแต่งเติมเลยหวานอย่างเดียวเลยนะคะเพราะว่ากล้วยก็หวานข้าวพอกนี่ก็ต้องหวานนะคะ จะมีหน้าที่เค็มแปร่มนิดๆเท่านั้นเองนะคะทุกอย่างหวานนะคะขนมตัวนี้จะเป็นขนมโบราณที่หวานนะคะหวานนำเลย มาได้ตัวนี้แล้ว เราจะทอด1แพรนะคะเราตัดกล้วยมา3ใบเลยนะคะ1แพรมีกล้วย3ใบนะคะให้ใช้กล้วยลูกเล็กนะคะเวลาเราห่อแล้ว ลูกเขาจะใหญ่นะคะลูกเขาจะใหญ่ขึ้นมาให้ใช้กล้วยขนาดนี้นะคะ ใกล้ๆงอมนะเพราะว่าขนมตัวนี้หวานอย่างเดียว หวานเป็นน้ำตาลเลยนะคะ ขนมโบราณจะต้องหวานนะคะ เราได้อย่างนี้แล้วเรามาปั้นข้าวเม่าเลย เราใช้ถุงสวมดีที่สุดดีกับถุงมือนะคะเราสะดวกง่าย รวดเร็วเพราะว่าการปั้นจะต้องใช้นี่นะคะเพราะว่า จะแผ่ได้เลยเพราะมีส่วนผสมของกะทิจะทำให้ขึ้นมันเหมือนเราปั้นขนมเทียนเลยนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วเราห่อให้มิดนะ อย่าให้ตรงไหนที่ไม่มีข้าวเม่านะเราห่อให้มิดกล้วยเลยนะคะนี่เลยนะ เราทำแบบนี้เลย นะคะเพื่อให้ข้าวเม่าเขาติดกล้วยนะนี่เลย ช่วงเราปั้นเนี่ยเรา ตั้งกระทะใส่น้ำมันรอเลยนะคะใส่น้ำมันรอ ไฟอ่อนๆหรี่ให้น้ำมันเขา ร้อนแบบไฟหรี่นะไม่ใช่ร้อนวืบเดียวนะร้อนวืบเดียวเลยไหม้เลยนะ ทอดไหม้เลย นี่นะคะแบบนี้เลยนี่เลยนะคะ ปั้นแบบนี้เลยดูแล้ว ดูจากคลิปนี้ทำกินทำขายได้เลยนะคะไม่มีใครทำขายทำเองได้เลย สูตรนี้รับประกันอร่อยมากทำได้ เพราะว่าข้าวเม่าพอกเนี่ยสำคัญเลยเวลาทอดจะไม่แตกนะ เพราะบางคนทำไม่ได้สูตรกวนไม่ได้นี่เวลาทอดเท่าไหร่ก็จะแตกนะคะ ที่ส่วนมากคนไม่ค่อยทำกันคือแตก เวลาทอดกล้วยแล้วกล้วยจะแตก นี่นะคะ ปั้นแบบนี้เลยนะคะ ให้เขาติดกล้วยเลยนะคะ อย่าให้ตรงไหนไม่มีแป้งนะ จะต้องหุ้มให้ได้นะคะ แบบนี้เลย พอเราได้แล้วเราไปทอดกันเลยนะคะ เราไปทอดกันเลย เมื่อเราตั้ง